สวัสดีครับผม
อ่าสวัสดีครับคุณหมี
สวัสดีครับ
ยังไงวันนี้
มาเจอกันก็สีล้อเหมือนเดิมครับ
หลายวันแล้วเนี่ย เฮ้ยหลายวันแล้วคุณหมีคุณไปไหนมาเนี่ยคลิปเคิร์ฟไม่ออกพี่ๆเขาบ่นตายแล้ว
ฝนตกครับช่วงนี้
เออใช่ฝนตกเนี่ยดูพี่ๆเขายังถมกันไม่ได้เลย
ฝนตก
<laughs> รอบๆครับ
ฝนตก
นี่ location เราแล้วครับเนี่ย อ่านี่นะครับวันนี้มีอะไรคุณหมี
ทุกวันเลย มีแบบตามสภาพมานำเสนออีกแล้ว
เออเนี่ยอันนี้นะเดี๋ยวเท้าความเลยนะพี่ๆนะคุณหมี อ่าเนี่ยคันเนี้ยรถคันเนี้ยผมอยากจะไปเก็บสีทำให้เรียบร้อยแหละแต่ ยังไงวะคุณหมี พี่ๆถามเยอะจริงๆอะนะ
อยากจัดอยากจัด
เออมาที่เต็นท์ก็คุณต้นตามสภาพไม่มีเลยผมก็ติดตามดูอยู่
ขอขอ
เออ อันนี้อันนี้เรื่องจริงครับพี่ๆเนี่ยครับ คือ เรียกไงคุณหมี พี่ๆเขาถามกันเยอะนะ
ใช่ขอเล่นตามสภาพ
ตามสภาพมีไหมอะไรเงี้ยบางทีเราขายไปแล้วพี่ๆเขาก็เสียดาย
สภาพเรา ใช่ฮะ
เนี่ยนะครับอ่ะ เลย ให้คันหนึ่งแล้วกันนะพี่ๆนะ
ได้ครับ
เออผมให้พี่ๆคันหนึ่งแล้วกันคันนี้ลองดูครับถ้าพี่ๆคนไหนสนใจ
มา ได้
อันนี้เดี๋ยวบอกก่อนนะคุณหมีบอกพี่ๆก่อนคันนี้นะครับ ผมให้สองอาทิตย์แล้วกัน นะนับจากวันที่ลงคลิปนะ
ใช่ถ้า
กันนะพี่ๆผมให้อาทิตย์หนึ่งแล้วกันนะนะคุณหมีนะเจ็ดวันเนาะเพราะว่า
ครับ นิดนึงดีกว่า
เอออาทิตย์หนึ่งนะถ้าเกินอาทิตย์พี่ๆจะว่าผมไม่ได้นะครับเพราะผม จะต้องไปเก็บสีนะเพราะว่าเราให้อู่เขาขาดงานไม่ได้
ใช่เราก็
เอออู่เขาต้องมีงานตลอดไม่งั้นเดี๋ยว เดี๋ยวถ้าเขาไปรับงานที่อื่นอะไรเงี้ยครับพี่ๆเดี๋ยวเวลารถผมก็จะช้าอะไรเงี้ยอ่าเนี่ยอันเนี้ย N นอกเรื่องมาเยอะแล้วนะพี่ๆอ่า เอ็น เค อาร์ อันนี้ เค อาร์ นะครับ เดี๋ยวผมดูแป๊บหนึ่งนะพี่ๆ เอ็น เค อาร์ อะไรรหัสผมไม่แน่ใจครับ เอ็น เค อาร์ หก เอ็น เอช อาร์ หก เก้า อี อ่าโอเค นี่นะครับคัสทรงคัสซี
ธรรมดาครับสีมันก็เป็นอย่างนี้มั่งเพราะเรายังไม่ได้เก็บ
ตามสภาพครับตามสภาพ
สภาพ
นี่นะครับพี่ๆคัสซี
ดูคัสซี
สวยนะครับกระทะเป็นไอ้นี่แม็กด้วยนะคุณหมีนะ
ใช่ครับ
แม็กอย่างดีเลยครับพี่ๆนี่นะครับนี่ แม็กกระทะผ่าครับ
ยางผมว่าน่าจะเป็นปีหนึ่งเก้านะครับ
ลองดูดิคุณหมี
ปีหนึ่งเก้าหนึ่งเก้า
เฮ้ยหนึ่งเก้าเลยเหรอ
ใช่ครับหนึ่งเก้าครับ
ไอ้จ้า
ดูได้เลยหนึ่งเก้า
โอเคเลยโอเคเลย
ปีหนึ่งเก้า สักสี่เส้น
อ่ายางมิชลินด้วย เอ็กซ์ ซีดีทู
กระบะเป็นกระบะไม้นะครับ
ประมาณไม้ยาวเท่าไหร่คุณหมี
เอ่อสามเมตรยี่ครับ
สามเมตรยี่สิบโอ้ก็ไม่แตกนะคุณหมีพื้นไม้
ผมก็ใช้ได้ครับ
เออใช้ได้นะแต่ถ้าเกิดเราเก็บงานเนี่ยเราไม่ใช้
เราไม่ใช้
<laughs> แต่ถามว่าเนี่ยเนี่ยพี่ๆดูนะเนี่ยอย่างเงี้ย
เนี่ย
ผมก็ว่ามันสภาพดีนะไม่แตกเลยนะคุณหมี
ไม่แตกครับไม่แตก
ไม่แตกไม่อะไรเลยนะข้างเครื่องแต่ถ้าเราทำ
เราทำใหม่อ่ะ
เราไม่ใช้
กว้างเมตรแปดสิบครับประมาณเมตร
อ่ายาวสามยี่
ใช่ครับ
กว้างเมตรแปดสิบนะคร่าวๆนะครับพี่ๆแต่เท่านี้แหละครับผมวัดมาแล้ว นี่แหนบข้างนะครับรุ่นนี้ อ่า นี่ไฟสิบสองโวลต์นะครับอ่าแบตลูกเดียว ทะเบียนนนทบุรี
ขอร้อยขอร้อย
ปีรู้สึกคันนี้จะปีห้าสี่ ปีห้าสี่สองพันสิบเอ็ดนะครับพี่ๆนี่ ดูเพาครับนี่เพาลอยเพาใหญ่ด้วยอย่างเงี้ย นี่นะครับรอบคันสีขาว แหมกระบะมันก็สวยนะ เนี่ยคุณหมีดูดิ นี่นะครับพี่ๆนี่นะครับ พี่ๆคนไหนดูไม่ทันก็หยุดภาพดูเลยนะครับว่ามันเป็นยังไงแต่ผมว่า คือกระบะมันสภาพดีแต่ถ้าผมเก็บงานผมไม่ใช้แล้วกระบะนี้ทำใหม่หมดแล้วครับ นี่นะครับรอบๆนี่ นี่ครับคัสซี นี่ ยางใหม่อย่างคุณหมีว่าจริงๆนะครับพี่ๆสภาพดีเลย
ครับยางใหม่ทิ้งได้เลย
นี่ โช้คเชิร์กเปลี่ยนมาแล้วด้วยนะครับนี่นะครับ โอ้โห อ่า เดี๋ยวดูรอบๆก่อนคุณหมีนี่นี่นี่มีตำหนินี่
อ่ามีตำหนิ
อ่านี่เป็นรอยครับสีแตกมั่งอะไรมั่งนะเขาก็เอาติ๊กเกอร์อะไรมาติดไว้
นิดๆหน่อยๆครับผมเป็นรอย
นี่นะครับที่ต้องทำ แต่ว่า ตอนนี้ยังไม่ทำเดี๋ยวราคาพี่ๆเล้าใจแน่นอนนะคุณหมีนะ
ใช่ครับ
ราคาเล้าใจแน่นอนพูดอย่างนี้ดีกว่า
ภายในดูภายใน อ่าก็
นี่แห้งๆเลยนะนี่ขาดนะครับ
นะครับ
ขาดนะครับอ่าอันไหนอันไหนไม่ดีผมจะชี้ให้ดูเลย รับได้ไม่ได้อันนี้ไม่ว่านะวันนี้ได้หัวสูงด้วยครับเนี่ย
คอนโซลสวยมากครับ
นี่เป็นหัว เหมือนหัวห้างนะคุณหมีคล้ายๆอะนะแต่เป็นรถประกอบนะครับเดี๋ยวบอกพี่ๆก่อนเดี๋ยวพี่ๆ
ใช่ครับ ใช่
ไม่เข้าใจกันโอ้คอนโซลสภาพคุณหมี
สวยสวยสวย
นะ
สภาพสวยมากครับคอนโซล
นี่ขนาดเรายังไม่ได้ทำสักอย่างเลยนะ
อืมแต่ยังไม่ได้ลงมือ
เอออย่างนี้นะครับพี่ๆจริงๆคันนี้ คือพ่อผมอ่ะเขาอยากเก็บสีนะคุณหมีนะ
ครับ
แต่เราก็
จัดให้ลูกค้าเราก่อน
ขอคัน <laughs> ให้ให้พี่ๆดูมั่งให้พี่ๆแบบ ตามสภาพแล้วพี่โทรถามมาเยอะจริงๆอ่ะเหมือนหกล้อคันที่แล้วกระบะเลจำได้ไหมคุณหมีโอ้โห
ใช่ครับ ใช่ครับขอ
หลังจากที่ซื้อสายแรกไปแล้วนะสายหลังๆนะรับไม่ทันเลย เสียดาย
ใช่ครับ
คืออย่างนี้นะครับพี่ๆรถที่มันผมขายตามสภาพเนี่ยผมจะขายถูก เหตุผลที่ผมขายถูกคือหนึ่งผมไม่ได้ทำนะครับสองไม่มีประกันแต่ถามว่าเครื่องเกียร์คัสซีเนี่ย พวกนี้ผมผมดูมาให้เรียบร้อยแล้ว
ครับ
ไม่ต้องกลัวถ้าพี่ๆให้ผมขับไปส่งก็ขับถึงสบายไม่ต้องกลัวรถไม่ได้มีปัญหาอะไรแค่ว่าเราไม่ได้มีประกันให้แค่นั้นเองนะ
เนี่ยไม่ได้ทำไม่ได้บิว
อ่าเนี่ย
มันก็ไม่ได้เพิ่มราคาขึ้นมา
ใช่ การรับประกันการอะไรเราก็ต้องบวกราคาไว้บ้างนะเผื่อไว้มีแก้ไขให้ลูกค้าบ้างอะไรบ้างนี่กระจกไฟฟ้านะครับ
ครับ ครับผม ฟังเสียงเครื่องไหม
โอ้ นี่จริงๆคันนี้สวยจริงๆนะคุณหมีนะผมไม่ได้ว่านะแต่คันนี้สภาพดีจริงนะ
ครับ แล้วคอนโซลนะสวย ใช่ครับ
เออไม่
ฟังเสียงเครื่องดีกว่า
อ่ะเอาเอา ให้อาทิตย์หนึ่งนะคุณหมี
เครื่องดีแอร์เย็น
ให้อาทิตย์หนึ่งนะให้พี่ๆอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์หนึ่งนะ
หนึ่งอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์
เนี่ยครับพี่ๆจริงๆเอามีรอยก็นี่แหละ อย่างเดียวเนี่ยครับ อย่างอื่นก็ แหมพี่ๆเอาไปทำประตูบานหนึ่งไม่กี่ตังค์อ่ะอ่ะคุณหมียกหัวดูเครื่องหน่อย นี่นะครับเครื่องเปลี่ยนใหม่ จากเชียงกงนะครับ อันนี้ สี่ เจ พี หนึ่ง นะคุณหมี
ได้ครับ
สี่ เจ พี หนึ่ง อ่าถ้าเป็นแรงม้าก็แปดแปด อ่าแปดสิบแปดแรง สวยนะครับกระตกกระสีไม่ต้องกลัวครับตามสภาพยังไงครับตีเราก็ดีไม่ต้องกลัวหรอก
เน้นครับนี่
แอร์เย็น
โอ้โหแอร์เย็นเลยเน้นมากเลยแอร์
แอร์เย็นแอร์เย็น แต่ผมไม่ได้ทำนะคันนี้แอร์แต่มันมันเย็นมาอยู่แล้วอ่ะ อันนี้ผมไม่ได้ทำอะไรเลยซื้อเข้ามาก็คือสภาพนี้เลยครับเนี่ย
ได้
นี่นะครับหัวโหนก หัวมีระบายอากาศบน ใช่ไหมคุณเหม
ได้ระบายอากาศบน
อ่า
แต่ตามสภาพเราก็เน้นแอร์เย็นเหมือนเดิม
อ่าเย็นเย็นนี่บอกฝั่งนี้ดีนะครับเนี่ย จริงๆผมว่า เขาเรียกไงคุณเหมหัวมันสวยนะคันนี้นะ ทำเป็นเล่นมานะ
เก็บประตูแล้วก็ทำเบาะสองอย่าง
จบเลยนะ
จบเลย
เออ
จบจบเลย
ราคา ราคานี้ถ้าพี่ๆหาผมว่า น่าจะต้องเร็วเหมือนเดิม
เร็วเหมือนเดิมครับ
เนี่ยครับ ดูดินี่เนี่ยมีรูหน่อยนะผมชี้ให้ดู ที่เหลือก็ไม่มีอะไรนะคุณหมีนะ
ครับ
ไม่มีอะไรจริงสภาพ ว่าใช้ได้เลย คันนี้ชั่งน้ำหนักไม่น่ามีปัญหาด้วย อันนี้เราให้พี่ๆไปโอนเองได้เลย
ได้ครับ
อ่าถ้าเราโอนให้ก็มีค่าใช้จ่ายหน่อยแล้วกัน
ใช่ครับ
อ่าถ้าพี่ๆไปโอนเองอย่างเงี้ยรถอย่างเงี้ยขับชั่งได้น้ำหนักไม่เกินครับเดี๋ยวผมชั่งน้ำหนักแล้วเดี๋ยวมีใบชั่งน้ำหนักไว้ให้เลย
ได้ครับ
อ่านะ
ต้องกลัว
อ่า แม่สวยจริงคุณหมีได้แดดได้อะไรเข้า
อืม
มาถึงราคาดีกว่า
ราคา
คุยราคากันก่อนดีกว่า
ราคาคุยมาเรียบร้อยแล้ว
พี่ๆบอกคุยราคากันก่อนดีกว่า
คุยมาเรียบร้อยแล้วราคาครับ
เป็นไง
สองแสนสี่หมื่นห้าพันบาทครับ
สองแสนสี่ห้า
ใช่ครับ
แต่ไปโอนเองนะ
โอนเองนะครับ
คืออย่างเงี้ยครับพี่ๆผมบอกงี้ดีกว่า โอนมันก็ไม่แพงหรอกถ้าพี่ๆขับไปโอนอ่ะก็ก็ไม่กี่ตังค์ครับย้ายได้ทุกจังหวัดคันนี้น้ำหนักไม่ถึงแน่นอนแต่ว่าถ้าให้เราโอนให้ก็มีค่าใช้จ่ายให้หน่อยแล้วกัน
ใช่ จ่ายก็เพิ่มมา
อ่าแต่ผมอย่างนี้แล้วกันผมฟรีขับส่งให้ดีกว่า
ใช่
อ่าแต่ค่าโอนเนี่ยถ้าพี่ๆให้ผมโอนต้องการสะดวกเนี่ย พี่ๆก็ ต้องมีค่าใช้จ่ายมาหน่อย
ครับ
นะครับ ส่วนถ้าพี่ๆเอาไปโอนเองได้เลยครับผมการันตีการโอนนะเรื่องโอนเนี่ยถ้าโอนไม่ได้เนื่องด้วยรถผิดเนี่ยผมซื้อคืนร้อยเปอร์เซ็นต์ครับทุกคัน
ใช่ครับ
นะครับเรื่องเรื่องโอนเนี่ยผมการันตีทุกกรณีนะครับ แต่ ถ้าส่วนว่าพี่ไปใส่ข้อก็มันหนักอีกสามร้อยโลน้ำหนักเกินแล้วไปโอนแล้วเป็นป้ายใหญ่เนี่ยอันนี้ไม่เกี่ยวนะครับ
อันนี้เราไม่เกี่ยวแล้ว
อ่าแต่ถ้าพี่ๆจะเอาแบบนั้นพี่ๆให้ผมโอนให้มีค่าใช้จ่ายหน่อยเดี๋ยวผมโอนให้นะครับแล้วก็ย้ำนิดนึงนะผมแจ้งพี่ๆอย่างนี้นิดนึง อ่ารถที่ผมขายตามสภาพเนี่ย ราคาเนี่ยนะครับพี่ๆผมมาขายถูกอะ อ่า รบกวนพี่ๆนะครับ ต่อที่ เอาตามความเป็นจริงนะ
เอาที่พอเป็นไปได้ก่อน
อ่าอ่าอ่าใช่ใช่เพราะอย่างหกล้อกระบะเลทเรามีโทรมาถามนะสองแสนขายไหมอย่างเงี้ย
ต่อเลยนะทีนี้
เออ คือ คือไม่ใช่อะไรนะครับพี่ๆ คือเอาราคาที่พอซื้อพอขายได้ ไม่ใช่ว่าผมคุยราคาไม่ได้ ผมคุยได้นะครับ แต่สิ่งที่ผมจะขายได้ไม่ได้นั่นมันอีกเรื่องหนึ่งนะคุณหมีนะ
ได้ครับ
คือต่อได้ตามความ ถ้าเอาจริงๆก็เหมาะสมอะนะ
พอสมควร
เออ เพราะว่า อย่างคันนั้นน่ะหกล้อนะผมขายไปยี่สิบหกนะพี่ผมลดไปห้าพันเอง แต่พี่โทรมาต่อได้ครับ เออคุณต้นพี่มีเท่านี้พอได้ไหมคุยกันได้ครับ ผมไม่ใช่คนคุยยาก แต่ว่ามันก็อยู่บนพื้นฐานที่ว่าเนาะคุณหมี
พอสมควร
เนี่ยอย่างเงี้ยเอาอย่างนี้ดีกว่าคันนี้ถ้าผมเก็บงานขึ้นมาแล้วแล้วก็ไม่ต้องกลัวละ
ได้ครับ
ผมตั้งสามสิบแน่นอน
ก็อีกราคาหนึ่งครับ
เออแต่พี่ๆซื้อไปสภาพเนี้ย คือที่พี่ๆนะจริงๆนะ
เก็บประตูทำเบาะจบเลย
แค่ ลงทุนแค่ไม่กี่พันบาทด้วยแล้วเนี่ย
ผมว่าไม่เกินห้าพันบาท
เออแล้ว แล้วรถมันเนื้อดีด้วยคันนี้
ไม่เกินห้าพันบาท
ยางเยิงก็ดี อ่า คลิปมันจะยาวนะพี่ๆนะ เดี๋ยวผมจะรวดรัดให้ฟังเครื่องเครื่องดีแล้วกันเอางี้อ่านะครับถ้าพี่ๆสนใจก็โทรเบอร์อะไรคุณหมีเบอร์ผมเลยนะ
เรื่องรถจบ แปดห้าครับผมสามสี่แปดสองสี่ศูนย์ห้าครับ
อ่า ต้นนะ
ครับผม
จะเอาเบอร์คุณหมีบ้างรอบหน้าเดี๋ยวเอาเบอร์คุณหมีบ้างก็ได้
อะไรผมก็ได้ครับ
<laughs> คุณหมีไม่อยากรับโทรศัพท์
ก็ขอบคุณนะครับ
อ่าเพจเพจเพจหน่อย
ได้เพจเราครับเติมมาโต้คาขอบคุณมากครับแล้วก็ช่อง YouTube ของเราด้วยขายรถบรรทุกสี่ล้อสวย
อ่า อ่ารถบรรทุกสี่ล้อสวยๆ
ๆใช่
อ่ายังไงก็กดติดตรงติดตามอะไรกันไว้ให้หน่อยนะครับก็
ฝากฝากกด ติดตามหน่อยนะครับผม
สำหรับอ่าพี่ๆมีคำถามอะไรอยากถามผมเนี่ยนะพี่ๆคอมเมนต์ไว้นะครับ
ได้ครับ
เดี๋ยวผมมานั่งอ่านอ่านแล้วเดี๋ยวผมทำให้
ได้
เออเดี๋ยวเราทำให้มีอีกหลายอย่างครับที่อยากทำแต่ว่า ช่วงนี้ผมวิ่งซื้อรถเยอะครับซื้อซื้อต่างจังหวัดตลอดครับก็ ไม่มีเวลา ก็อยากจะทำให้พี่ๆทุกทุกทุกวันแหละแต่มันไม่มีเวลาไหนจะถ่ายไหนจะตัด
ได้
นะครับนะนะครับพี่ๆยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้เราหน่อยนะ
ครับผมเพจเราด้วยช่องเราด้วยนะครับ
เวลาเราเราทำคลิปที่มันเป็นความรู้นะครับก็รบกวนพี่ๆนิดนึงแต่อย่างคันเนี้ย เนี่ยผมขายของนิดนึงคันเนี้ยพี่ๆลงทุนไม่เกินหมื่นบาทเลยอย่างแพงพี่
คุ้มแน่นอน
แล้วพี่ได้รถแบบนี้ไปใช้
คุ้มแน่นอน
ราคาแบบเนี้ย นะครับ สำหรับพี่ๆที่สนใจนะครับผมแนะนำโทรนะครับ ศูนย์ แปด ห้า สาม สี่ แปด สอง สี่ ศูนย์ ห้า นะครับหรือ ไลน์ เดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้ ไลน์ แอดนะครับ แอด ที โอ เอ็น แล้วก็เลขสาม สามตัวนะครับ ถ้าเอาเร็วสุดเนี่ยพี่ๆโทรนะครับ
โอ้เลย
โทรเนี่ยถึงเลย
ได้ครับ
แต่ถ้าพี่ๆมาถามในคอมเมนต์อย่างเงี้ย ในคอมเมนต์ YouTube ในคอมเมนต์ Facebook อย่างเงี้ย บางทีกว่าผมจะเห็นน่ะคนที่โทรน่ะเขาได้ไปแล้วเพราะว่ามันได้คุยกันเลยแต่สำหรับพี่ๆเนี่ยถ้าเกิดผมเห็นเลยผมก็ตอบเลย
ได้
แต่ถ้าผม ถ้าผมไม่ได้ดูอ่ะผมไม่เห็น อ่าแล้วคนที่เขาโทรมาถามผมผมให้เขาก่อนอันนี้ว่ากันไม่ได้นะครับเอาแบบนี้ดีกว่านะพี่ๆนะรถทุกคันที่ผมลงถ้าพี่ๆอยากเร็วพี่ๆโทรมา
โทรอย่างเดียว
นะครับถ้า ถ้าพี่ๆอยากเร็วพี่ๆโทรมา หรือว่านะตอนเที่ยงคืออะไรเนี่ยพี่ไลน์ไว้เดี๋ยวผมเช็คไลน์ตอนเช้านะครับอ่ามันจะได้เข้าใจตรงกันนะคุณหมีนะเพราะพี่ๆบางคนว่าเฮ้ผมถามในคอมเมนต์ไปแล้วพี่ๆครับต้องขอโทษจริงบางทีงานมันหลายอย่างครับ
ใช่ครับ
ลำพังรับโทรศัพท์นี่ก็ปวดหัวอยู่แล้วครับวันวันหนึ่ง
โทรไปเลยสนใจผมโทรปั๊บ
เออ อ่าลำพังรับโทรศัพท์นี่ก็ปวดหัวอยู่แล้วครับมานั่งอ่านคอมเมนต์อีกบางทีผมไล่ไม่ทันนะครับ บางทีโทรเนี่ยมันฮัลโหลเลยไง
ย้ำอีกทีไหมราคา
เอาอีกหน่อยหน่อยหน่อยเนี่ย
สองแสนสี่หมื่นห้าพันบาท
อย่าอย่าผิดอีกนะคุณชอบรถอยู่เรื่อยครั้งสองเนี่ย
ครับผม สองแสนสี่หมื่นห้าพันบาท
ที่อ่ายี่สี่ห้าชัวร์ครับช่วงนี้คุณหมีจะชัวร์หน่อยเพราะว่า
โทร ได้เลย ได้เลย
ช่วงนี้แอลกอฮอล์ขายปกติแล้วช่วงนี้ชัวร์แล้วล่ะ
พอได้ครับ
<laughs> ช่วงนี้ชัวร์แล้วล่ะ
พอได้อยู่
อ่าลูกลูกค้าเรามาจาก YouTube เนี่ยเยอะเลยนะต้องขอบคุณพี่ๆนะ
โอ้ขอบคุณแล้ว
นะ
ขอบคุณทุกท่านเลย
ไม่มาซื้อแต่ผ่านบางบัวทองแวะมาหาเรา
แวะมา หากันได้มาเจอกัน
พี่ๆไม่ได้รถนะครับแต่ถ้าพี่ๆอยากได้ข้อมูลอะไรมาครับ
แวะมาหาได้ไหม
อ่าผมผมผมพร้อมที่จะให้คำปรึกษาได้ครับ พูดอย่างนี้นะมาถามผู้หมีมาเจอคุณหมีได้เลยมา
ได้ครับเจอผมทุกวัน
แวะกินนงกินน้ำกินท่ากันพี่
เจอผมได้ทุกวัน
ไม่ไม่ไม่ได้ซีเรียสขายซื้อไม่ซื้อไม่ว่ากันแวะมาคุยมาเที่ยวมาหากันก็ ดังเรารู้สึกดีแล้วพอแล้วเออ
ดีใจครับดีใจครับผม เจอมาทักกันครับ
เอออันนี้ผมผมพูดอย่างเงี้ยครับผมผมพูดตรงๆเลยนะครับ พี่ๆที่มาจาก YouTube เนี่ย บอกเลยครับผม รู้สึกดี
รู้สึกดี
ที่ที่เราทำแล้วมันเขาเรียกไงมันมีคนดู
ครับ
นะเออนะพี่ๆครับอันนี้เดี๋ยวคลิปนี้ผมขอแค่นี้ก่อนนะมันจะยาวครับเดี๋ยวผมตัดแล้วมันแปลงไฟล์ไม่ค่อยเป็น
ครับผม
แล้วสำหรับไอ้เรื่องเสียงเรื่องอะไรเนี่ยเราจะพยายามปรับปรุงนะคุณหมีนะ
ครับ
ก็จะทำให้มันดีที่สุดอะแต่ถ้าผิดพลาดอะไรต้องขอโทษพี่ๆด้วยนะครับ
ขอโทษจริงๆครับผม
คือหนึ่งเลยนะครับผมก็ไม่เก่งหรอกครับแต่ก็อยากจะทำ บางทีเอฟเฟกต์มันอาจจะดังอะไรเงี้ยต้องขอโทษพี่ๆนะครับผมก็พยายามศึกษาแต่ว่าบางทีงานมันเยอะก็ไม่ค่อยได้ดูนะครับพี่ๆต้องขอโทษด้วยนะครับผมถ่ายเองแล้วก็ไปนั่งตัดเองนะครับพี่ๆต้องขอโทษด้วยนะครับถ้าผิดพลาดตรงไหนนะแนะนำกันมาได้ครับ
ใช่ครับ ครับผม
นะครับอ่ะอ่ะขอบคุณมากนะคุณหมีขอบคุณพี่ๆครับที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ